ครับ เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่เราอยากจะมอบให้กับทุกๆคนที่มาที่นี่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณวันนี้ต้องขอขอบคุณทางบ้าน MJS ด้วยนะครับตบมือบ้าน MJS ด้วยครับ ที่จัดพิธีกรกับสถานที่น่ารักสวยๆอย่างนี้นะครับสวยมากเลยโรแมนติกมากด้วยแต่ว่าเพลงเราไม่ได้โรแมนติกเลย
ใช่ ใช่
กากีนังครับ
แช่เหลแช่ตาแช่ตาแช่เปียว
แช่เอือแช่หัวแช่เล้งกากีนังนะกากากีนังนะพวกหน้าเรากากีนังนะกากากีนังกากีนังนะกากากีนังนะพวกหน้าเรากากีนังนะกากากีนัง ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องการหลอกทางแม่ของเราให้จำเอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์สีเทา
จากแดนไกลผู้สู่เมืองไทยด้วยความจริงใจถ้าใครไปไหนถ้าใครไปไหนฉันจะย่อยฉันจะหัวใจ
กีนังนะกากากีนังนะพวกหน้าเรากากีนังนะกากากีนังกากีนังนะกากากีนังนะพวกหน้าเรากากีนังนะกากากีนัง ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขาดต้องทางแม่ของเราให้จำเอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์สีเทา
กินข้าวต้มกุ้ยแต่นะคะเหลือด้วยเสร็จแล้วส่งตำละแล้วว่าละได้แต่ตะวันอามาอากงยี่แต่จังวัน
ใช่ไหม
เอ้ยเป็นผีใหญ่เป็นปีดีใจได้ตังค์ไปใช้
Yeah yeah yeah
เออเออเออ
มาแล้วกันดีกว่าครับ
Sorry sorry
Sorry sorry
จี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 
Baby แฉแล้วเริ่มแฉแล้ว
เออเออเออ
กากีนังนะกากากีนังนะพวกหน้าเรากากีนังนะกากากีนังเอ้ากากีนังนะกากากีนังนะพวกหน้าเรากากีนังนะกากากีนัง ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขาดรองเท้าแม่ของเราให้จำเอาไว้อย่าไว้ใจชุมชนสีเทา
ไม่จากแดนไกลผู้สู่เมืองไทยด้วยความจริงใจก็ใช้เป็นใหญ่มาจอยของใจฉันใจ
Yeah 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 กีนังนะกากากีนังนะพวกหน้าเรากากีนังนะกากากีนังเอ้า
กีนังนะกากากีนังนะพวกเรากากีนังนะกากากีนัง
ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องแข่งรองเท้าแม่ของเราให้จำเอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์สีเทา
กินข้าวต้มกุ้ยไปนะคะอยากเคยเสร็จแล้วสุขตามมาแล้วว่าละได้แต่เจวันอามาอากงด้วยกันทั้งวัน
กากากีนังนะพวกหน้าเรากากีนังนะกากากีนังเอ้ากากีนังนะกากากีนังนะพวกหน้าเรากากีนังนะกากากีนังโอ้กากีนังนะกากากีนังนะพวกหน้าเรากากีนั นะกากากีนัง โอ้หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรออยากร้องอีกอะครับเวลามา
โอ้โห ชอบไหมถ้าชอบส่งเสียงกรี๊ดดังๆโอ้โห มันไหม มัน
มันกันอยู่สองคนเนี่ย
กากิน
มันกันอยู่สองคน
ใช่ค่ะมัน
สนุกสนานมากนะครับวันนี้ฮะ
ครับ
ค่ะ
พูดอะไร กับแฟนคลับที่น่ารักน่ารักเหนียวแน่นกับเราขนาดนี้นิดนึงได้ไหม
ครับผม
พูดอะไรหน่อย กากีนัง พูดอะไรนิดนึง คุณจะอ๋อเนี่ยคุณจะสอนด้วยพูดอะไรนิดนึงกับบ้านตัวโน้ตเต็มแม็กวันนี้ที่มา
ครับผม
แล้วก็บ้านแฟนคลับอื่นๆด้วย
ทุกๆบ้านครับผม
นิดนึงเอาใครก่อนดี
เราเลื่อนมาตรงกลางไหมครับ
ดีครับขยับมา
พี่จะพับ
เดี๋ยวเลนกล้องไม่ balance
ได้ครับ
เดี๋ยวภาพย้อนแสง
แม็ กถือกุญแจซอนก่อน
เดี๋ยวภาพย้อนแสง
เฮ้ยแม็ก กุญแจซอนนายกับเราอ่ะใกล้ๆกัน อยู่ฝั่งนี้ดีแล้วแสงมันจะส่องมา อ่ะทั้งสองท่านสักหนึ่งประโยคหนึ่งครับพูดอะไรถึงแฟนคลับหน่อย
ครับผม
อ่ะค่ะ
Lady Flip ครับ
อย่าเลยหนูรถผ่านพี่แม็กก่อน
Lady first
อ่ะ
เอาเลย
ใช่ครับ
วันนี้ก็คือ
โอ้โห
ยังครับผม ก็คือ
โอ้
ครับผม เอาหรือยังครับให้พูดได้แล้วนะครับ
เอาเลยเอาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เชิญค่ะ
คือวันนี้ แม่กับน้องมาตั้งใจเต็มที่นะคือเรารู้ว่าเราตั้งใจแต่ไม่รู้คนอื่นจะ
ตั้งใจด้วยหรือเปล่า
หมายถึงว่าสนุกด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
ไม่ใช่
สนุกไหม
สนุกโอ้โห สนุกเลยพี่แม็ก
ครับผมก็คือเนื่องจากว่าช่วงหลังๆมานี้แบบว่าแม็กก็คือเนื่องจากเป็นคนทำอะไรช้าอยู่แล้วด้วยและยิ่งมาเจอแบบตารางงานแบบเริ่มแน่นขึ้นทำงานตั้งแต่แบบ24 ชั่วโมงอย่างนี้เลยก็ได้ครับก็คือว่าคืออาจจะแกะเพลงหรืออะไรที่แบบว่าคราวนี้ต้องแบบมามั่วนิ่มดูเนื้อร้องไปด้วยนี่ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าคือก็คืออยากจะให้ทุกคนมีความสุขอยากจะแบบว่าทำให้ทุกคนแบบ happy ครับทุกๆบ้านเลย
แต่หนูว่าทุกคน
ครับ
เขารับได้แล้วหรอกเพราะว่า
ครับผมขอบคุณมากครับ
แต่หนูว่าที่พี่แม็กคนนี้มาดูมันก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าก็พี่แม็กเป็นคนตรงๆไงก็เนี่ยทุกคนก็ได้รู้ว่าพี่แม็กอะรับไม่ได้จริง
ครับผมทำไมครับ ใช่ไหมพี่เปิดเผย
เห็นไหม
พี่ชัดเจน
ขนาดคิวผิด
เมื่อกี้เรื่องอะไร
คิดดูขนาดกุญแจซอนคิวผิดยังหันไปบอกพี่ถามหนูผิดอ่ะ เขาถามว่าหนูทำอะไรอ่ะกุญแจซอนพูดอะไรถึงแฟนคลับหน่อย
หนูก็ พูดเหมือนกันทุกตลอดนะคะ
งั้นไม่ต้องพูดแหละ
พูดพี่
อ๋อพูดนะพูด
โอ้โหนานๆจะได้เจอแบบ
หูตูบมีแต่พูด
หนูก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกๆบ้านนะคะบ้าน MJS แล้วก็รวมถึงผู้จัดงานทุกคนครอบครัวนะคะแล้วก็ขอบคุณ
ครับ ขอโทษ
พี่ๆนักดนตรีขอบคุณ ที่นี่สถานที่ด้วยนะคะที่ทำให้เราได้มา มีมินิคอนที่ขาดๆเกินๆนะคะ
น่ารักน่ารักสนุกสนานชิลๆเป็นกันเองเออนะครับ
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าหนูคิดว่าที่จริงแล้วเนื้อจำได้ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่สำคัญหรอกมันอยู่ที่ความสนุกแล้วก็เขาจะดูรู้เลยว่าถ้าเกิดเราสนุกเนี่ยเขาก็สนุกไปด้วยเขา
ครับ
อ่า
ลืม เนื้อ
สนุกไหม แต่ นะทั้งสองท่าน มีเพลงเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับแล้ว